สวัสดีครับผม วันนี้บริษัทเบสเครื่องครัวจะมา test เตาอบส่งลูกค้าที่ตำบลสุเทพนะครับ เตาอบรุ่นนี้เป็นรุ่นสองชั้นนะครับผมสี่ถาดนะครับ เป็น ซันชายนะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็เก้าร้อยบาทนะครับ รุ่นนี้เป็นระบบที่ประหยัดแก๊สแล้วก็ประหยัดไฟนะครับผมเป็น แก๊สควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ เสียบปลั๊ก นะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับถังแก๊สนะครับผม หัวปรับแรงดันต่ำนะครับ เปิดแก๊สแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นเปิดนะครับ ผมที่มีรูป เป็นตัวนะครับ ผมตัวไฟฟ้าตัวนี้นะครับ คือเปิดเครื่องนะครับ กดแล้วผม นะครับ ของสองชั้นนะครับ ชั้นล่างก็เปิดนะครับผมแล้วก็มาตั้งอุณหภูมิได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นอุณหภูมิของไฟบนนะครับ ปรับขึ้นมาที่สองร้อยองศานะครับผม นะครับไฟล่างก็สองร้อยนะครับ สำหรับปุ่มที่สองตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างนะครับในเตานะครับ นะครับ ปุ่มที่สามเป็นปุ่มตั้งเวลานะครับผม นะครับผมจะตั้งอยู่ที่ ยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็กดปุ่มเริ่มต้นนะครับผม นะครับจะมีตัวกระพริบตรงนี้นะครับผมถ้าหยุดก็กดหยุด stop นะครับ ถ้าไม่ตั้งก็ปิดไปเลยนะครับผมถ้าเราใช้เวลาจากนาฬิกาเรานะครับ ก็ปิดเลยนะครับ นะครับเหมือนกันนะครับผมนี่ก็เป็น เปิดนะครับ ของตัวเครื่องนะครับ ไฟส่องสว่างตัวตั้งเวลานะครับ จะเหมือนกันทั้งสองสอง สองเตาเลยครับ เป็นตัว นะครับเปิดช่องนะครับ ระบายควันนะครับผม ดึงออกมานะครับ ด้านล่างก็มีนะผม นะครับถ้าต้องการปิดก็ดันเข้าไปนะครับ นะครับรุ่นนี้ใช้งานง่ายนะครับผมประหยัดทั้งแก๊สแล้วก็ประหยัดทั้งไฟฟ้านะครับใช้แก๊สแค่นิดเดียวเองครับผมถ้าอุณหภูมิถึงไฟฟ้าก็จะตัด นะครับคือไม่เปลืองแก๊สแล้วก็ไม่เปลืองไฟเลยครับผมสนใจก็สอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเพจของเราหรือ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด ครับผม